สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมคลิปนะครับจากช่อง ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่องนี้นะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็แบ้น้อยนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ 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 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลาย ๆ ชนิดของสัตว์ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลี้ยงเอาไว้นะครับ สมพงษ์สมปอง สมศรีสมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนก็คงรู้กันดีอ่าพอดีผมไปเห็นคลิปนะครับ การผสมพันธุ์ของน้อง ไม่ใช่น้องสิด็อกเตอร์สมพงษ์กับสมศรีนะครับ ผสมพันธุ์กันครับ เป็นภาพที่หายาก หายากมากนะครับ ที่จะได้เห็นแบบนี้นะครับ เป็นการผสมพันธุ์กบนะครับ ผมเคยมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนะ ผมจำได้เลยว่า ผมทำสารคดีเรื่องการเลี้ยงกบในกระชังที่วัดลาดบัวขาว เขตสะพานสูง ผมจะต้องไปนอนไปถ่ายไปกินกับชาวบ้านไปถ่ายทำให้ทุกคนให้นักเรียนได้เห็นการผสมพันธุ์ของกบนะครับ ซึ่งมันเป็นการหาดูได้ยากมากในกรุงเทพนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีแล้วแหละนะครับ พอดีมาเห็นช่องทองพูนแบ้น้อย น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ่ายเอาไว้โอ้ยทุกคนครับ รู้ไหมว่าการผสมพันธุ์กบนะครับ ที่ผมเรียนผมเรียนรู้มาแหละอ่ะผมมีหลักผมมีหลักการของผม มันจะผสมพันธุ์หลังจากที่ฝนตกฟ้าร้อง แล้วมันจะขึ้นค่อมกัน แล้วมันจะตัวเมียจะอยู่ข้างล่าง ตัวผู้จะอยู่ข้างบน ตัวเมียจะปล่อยไข่ ตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อออกมา แล้วมันก็จะแหวกว่ายให้ให้ให้เต็มบริเวณที่มันกำลังผสมพันธุ์ แล้วไข่ของมันก็จะไปเกาะตาม พืชตามหญ้าตามผักตบชวาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในช่องทองพูนแบ้น้อยอุ๋งอิ๋งนี้อธิบายได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ในการผสมพันธุ์ของด็อกเตอร์สมพงษ์และนางสาวสมศรี เฮ้ย ไม่ใช่นางสาวแล้วสิ นางสมศรี โอ้ย เป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สังเกตว่ามันสิไข่จั่งใดเนาะครับเนาะ คือตัวนี้นี่ที่มันไข่ได้เพราะว่าพื้นของกระชังมันลอยครับ มันสามารถที่สิเอาขายันยันพื้นกระชังได้ครับ มันก็เลยไข่ได้ แต่ถ้าอยู่ในน้ำ น้ำตัวนี้มันก็ค่อนข้างลึกครับ มันก็ไข่บ่ได้เพราะมันยันพื้นบ่ได้เนาะครับเนาะ เนี่ยสังเกตครับ ตัวแม่เพิ่นสิไข่ออกมา ตัวผู้เพิ่นสิบีบ บีบรัด บีบรัดท้อง ไข่ออกมาปุ๊บตัวผู้เพิ่นก็สิปล่อยน้ำเชื้อใส่นะครับ อ่ะ ไข่ออกมาแล้วเห็นบ่ ไข่ออกมาปุ๊ด ไข่ออกมาปุ๊ด ตัวผู้เพิ่นก็สิยัน เอาน้ำเชื้อใส่ คือพืชน้ำบ่มีครับพี่น้อง น้ำสาแถวนี้นี่ไปหามาเบิดแล้ว สาเขาโล่งหมดเลยครับ เขาเอาออกหมดเลย พวกผักจอกพวกแหนนะ เขาว่ามันเวลาสิกินปลามันกินยากพุ่นน่ะ ก็เลยได้เอาหญ้านี่แหละครับ หญ้าข้างบ่อนี่แหละโยนเด็ดเด็ดเด็ดโยนใส่ ให้ไข่มันได้เกาะนะครับพี่น้อง ให้ไข่มันได้เกาะ ให้กบมันกล้าไข่นะ ถ้ามันโล่งแฮงมันก็บ่ไข่ นี่เบิ่งคู่นั้นครับ ปั๊บ ไข่แล้วนะ นี่คือการวางไข่ของกบครับ ถ้าบ่มีตัวผู้ มันต้องไข่เต็มท้องอีหลีครับ มันจั่งสิไข่แบบเนี้ย เห็นบ่ ไข่ปุ๊ด ไข่ปุ๊ดออกมา ตัวผู้มันก็สิปล่อยน้ำเชื้อใส่ครับเนี่ย ปุ๊ดนะ ปุ๊ดนะ อ่ะ เห็นบ่ ให้เบิ่งครับ คลิปนี้คือให้เบิ่งกบไข่ครับพี่น้องเป็น เนี่ย มันเป็นกบเลี้ยงครับ ถึงแม้ว่าคนสิมายืนเบิ่งมันก็ไข่คือเก่าครับ เดี๋ยวรอให้มันไข่ให้มันแตกคู่ออก เราจั่งค่อยจับพ่อจับแม่มันออกครับพี่น้อง แล้วเราก็สิเอาไอ้กระชังลงอีกหน่อยเนาะ เพราะว่าไข่มันมาติดอยู่ในข้างกระชังหลายครับ ก็ถ้าเบิ่งครับว่าสิมีแดดบ่มื้อนี้ เพราะว่าไข่มันต้องโดน โดน โดนแสงครับ ไข่มันต้องถูกแดด คันซั้นมันสิบ่แตก มันสิบ่ฟัก ไข่ต้องได้รับแสงแดดครับ เนี่ย กบ กบแม่นี่ไข่หลายครับ แต่ว่าไข่ออกมาแล้วสีขาวหลายครับ อืม บ่แน่ใจว่ากบผู้ตัวนี้นี่มีน้ำเชื้อบ่ นี่ไข่ คืออันนี้นี่ปล่อยให้เพิ่นเข้าคู่กันกันธรรมชาติพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้จับแยก ปกติต้องให้ตัวผู้เข้าบ่อก่อน แล้วเราก็สินำเอาตัวตัวแม่เข้าตามเนาะ แต่ตัวนี้คือให้เพิ่นเข้าคู่กันอยู่ข้างนอกครับ แล้วก็จับเข้าทีหลัง นี่ครับพี่น้อง นี่คือไข่กบครับ เนี่ยลอยเป็นแพนี่ ดำดำลอยเป็นแพดำดำนี่คือไข่กบครับ มันสิกออยู่ตาม ตามน้ำตามไอ้วัชพืชอะครับ ตามพืชน้ำเนาะ นี่คือแม่พันธุ์ครับพี่น้อง เนี่ยเป็นกบแม่พันธุ์สิมีตัวใหญ่ ขนาดใหญ่แล้วว่าเบิ่งข้อครับ ข้อเพิ่นสีขาว ขาวโล่ง เนี่ย เวลามันพร้อมไข่ก็คือสมบูรณ์ท้องใหญ่แล้วก็สีข้างเพิ่นสิหยาบครับพี่น้อง นั่นคือไข่แก่เพิ่นพร้อมไข่ เนี่ยครับ ส่วนนี้คือตัวผู้ครับพี่น้อง เนี่ยสังเกตตัวผู้ข้างเพิ่นครับ นี่ใต้ข้างเพิ่นสิมีกล่องเสียงครับ ดำๆสองจุดสองข้างเห็นบ่ นี่ นี่คือตัวผู้เป็นกล่องเสียงเพิ่นเวลาเพิ่นฮ้องครับ แล้วก็สิมีขนาดตัวน้อยกว่าตัวแม่ครับ เวลาเราเอามือใส่ ใส่ระหว่างเอิกเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิเอาสองขาหน้าหนีบกอดมือเราปั๊บ นี่คือตัวผู้ครับ ถือว่าไข่หลายอยู่พี่น้อง กบสองแม่สามแม่นี่ถือว่าไข่หลายอยู่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง จับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกแล้วเนาะครับ แล้วก็ลด ลดขอบผ้าใบลง ลดขอบแพแยงลงครับ เพื่อที่สิให้ไข่ที่มันติดอยู่ขอบจมน้ำครับ แล้วแดดส่ำนี้ก็ได้ครับพี่น้อง เป็นความร้อน แต่ถ้าเกิดว่าแดดแห้งๆเนี่ย อัตราการแตกเป็นโตเพิ่นสิสูงครับ แดดหนึ่งแดดครับหนึ่งมื้อ อัตราการแตกเป็นโตเพิ่นสิสูง ถ้าแดดอ่อน แดดบ่มี อัตราการแตกเป็นโตเพิ่นก็สิต่ำลงครับ เพราะว่าเพิ่นต้องพึ่งแสงแดดครับพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง รอติดตามว่าเฮาสิได้ฮวกหลายปานใดเนาะครับเนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยหนองอิงครับ ผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนก็แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระวงเล็บน้องคู่ติติครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิไปตอบแชร์ลิงก์ Facebook ให้เนาะครับเนาะ ราคาวัดครับหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาทครับ รวมเผยแผ่บารมีหลวงปู่หมุนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าสิมีเรื่องใดมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง สวัสดีครับ
นี่แหละครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นการผสมพันธุ์กบอย่างใกล้ชิดนะครับ และนี่ก็คือการผสมพันธุ์แบบธรรมชาตินะครับ ที่ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงนะครับ ได้นำเสนอมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ที่ผมนำคลิปจากช่องนี้มาให้ดูนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ดีอะไรนะครับ เพียงอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมมองในการนำเสนอของผมนะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้เห็นมาก เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์เรื่องการถ่ายทำสารคดีกบในกระชังมาแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณคลิปนี้จริงๆนะครับอ่าแล้วทุกคนนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ด้วยนะครับ ช่องนี้นะฮะทองพูนแบ้น้อยอุ๋งอิงนะครับ ไปกด subscribe กันเยอะๆเลยนะครับ และใครที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ก็ติดตามหรือว่าติดต่อได้ที่ YouTube ของทองพูนแบ้น้อยอุ๋งอิงเลยนะครับ มีวัตถุมงคลที่น่าสะสมน่าเก็บเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ติดต่อที่บ่าวโทนช่องทองพูนแบ้น้อยอุ๋งอิงได้เลยนะครับอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ไปกด subscribe ช่องทองพูนแบ้น้อยอุ๋งอิงด้วยนะครับทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย